ครับเจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับเมื่อนี้ ยุ้ยหงพาเพื่อนๆเนาะครับเนาะสิพาเพื่อนๆมา ที่ข้าวโป่งครับเพื่อนๆครับมารีวิวข้าวโป่งนะครับเนาะ ข้าวโป่งนี่เป็นผลิตภัณฑ์จาก น้องสาวของยุ้ยหงเองเนาะครับเนาะแกก็เฮ็ดขายเนาะครับเนาะ แพ็คละยี่สิบห้าบาทครับเพื่อนๆครับแพ็คหนึ่งนี่มีประมาณสิบแผ่นครับเพื่อนๆ แซ่บแซ่บครับเพื่อนๆครับนี่ แซ่บหลายครับ เดี๋ยวมารีวิวกันครับผม
หนึ่งสองสามแบบ
มีหลายสีครับเพื่อนๆมีหลายสีมีหลายสีเนาะ มีหลายสี อันนี้สี สีออกครีมๆเนาะครับเนาะ อันนี้ออกสีเหลืองครับสีเหลืองมีสีเหลืองมีสีม่วง มีทุกสีครับเพื่อนๆครับครับย่างให้เพื่อนๆเบิ่งกันครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกที่จะก่อไฟเนาะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็ สามารถที่จะเอาเข้าไมโครเวฟได้ครับเพื่อนๆครับ สามารถที่จะเอาเข้าไมโครเวฟได้เนาะครับเนาะ อยู่ตามหออยู่ตามอิหยังซี้เนาะครับเนาะเราดังไฟบ่ได้เราก็เอาใส่ไมโครเวฟครับเพื่อนๆครับ หอมๆเนาะครับเนาะ แซ่บๆครับ ข้าวโป่งเนาะครับเนาะข้าวโป่งข้าวเกรียบ คนย่าง การย่างข้าวโป่งนะครับผม
หรือข้าวเกรียบว่าว
หรือว่าข้าวเกรียบว่าวนะครับเนาะ โดย เราก็ ปิ้นไปปิ้นมาครับเพื่อนๆครับ ค้างไว้ซื่อๆบ่ได้เด้อครับนี่เราต้องปิ้นไปปิ้นมาครับ ให้มันพองเนาะครับเนาะให้มันพองครับเพื่อนๆครับ ไฟแรงหลายก็บ่ดีครับไฟอ่อนหลายก็บ่ดีต้องเอาไฟพอดีพอดีครับเพื่อนๆครับ นี่ครับกำลังงามครับกำลังสวย นี่ก็ย่างหลายแผ่นแล้วเนาะครับเนาะ ประมาณแบบนี้เนาะครับเนาะ แซ่บๆครับเพื่อนๆครับมาครับเพื่อนๆกินนำกันครับ ท่านผู้ใดเอ่ออยากจะสั่งซื้อก็สามารถที่จะสั่งได้เนาะครับเนาะ
ใกล้สิเข้าหน้าหนาวแล้ว
ครับผมใกล้สิถึงฤดูกาล หน้าหนาวก็หาแนวมาปิ้งมาย่างกันครับเพื่อนๆครับ กรอบๆแซ่บๆเนาะครับเนาะ แพ็คหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทครับเพื่อนๆครับ ยี่สิบห้าบาทครับ ครับเนาะ แพ็คหนึ่งก็มีสิบแผ่นครับเพื่อนๆครับ ย่างให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ เอาใส่อีกจากแผ่นนะ มีหลายสีครับเพื่อนๆครับ เมื่อกี้นี่ก็ลืมบอกไปเนาะครับเนาะ มันก็จะเป็นสีม่วงก็จะเป็นข้าวก่ำเนาะครับเนาะ สีเหลืองอาจจะเป็นฟักทองครับเพื่อนๆครับ แล้วก็สีครีมนี่อาจจะเป็น อาจจะเป็น
ข้าวเป็นมันเป็นหยัง
เป็น เป็นข้าวธรรมดาเนาะครับเนาะ อันนี้เนาะ แต่ว่าสีม่วงสีหยังก็เป็น เป็นมัน เป็นฟักทองเนาะครับเนาะ จังได๋แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องยุ้ยหงมิวสิคเนาะครับเนาะ จังได๋แล้วก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กับยุ้ยหงแน่เนาะครับเนาะ อากาศหนาวๆ ย่างข้าวโป่งกินแซ่บๆครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ยุ้ยหงเนาะครับเนาะ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ